สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้ว เพิ่งเลิกงานมาครับ ดึกๆอีกแล้วครับผม ชวัด เมนูอะไรเอ่ย ได้หัวปลามาครับ นี่ ปลาแซลมอน อันนี้เนี่ย ซื้อมา ราคา100 บาทครับ 3 หัวนะ เขาขายหัวละ40 บาทครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อ3 หัวก็100นี่ วันนี้กะว่าจะ ต้มยำ เมนูง่ายๆ ก็ สดน้ำร้อนๆนะ ข้าวสวย พร้อมแล้ว ก็ลงมือได้เลย นี่ครับ 3 หัวครับ หัวใหญ่ๆ เป้งๆ นี่ เป้งๆครับ เป้งๆ สดๆครับผม ก็ นั่นแหละ ต้มยำ ไปดูหน้าตากันเลยแล้วกันเนาะ มันดึกแล้ว ส่วนประกอบของต้มยำเนี่ย มันจะขาดไม่ได้เลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ อันนี้ ปลูกเองครับ ได้กินครับ ได้กิน มันจะมี ผักชีใบเลื่อยเนี่ยแหละ ที่ผมปลูกไว้นะ ได้กิน กำ <coughs> ลังงามเลยครับ แล้วก็จะมีตามด้วย ใบกะเพราหน่อยนึง วันนี้จะใช้ มะขามเปียกครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกเองนะ ซื้อเข้ามา10 บาท นี่10 บาท 10 บาทจ้า มะขามเปียก แต่อันนี้เนี่ย <coughs> ปลูกเองครับ อันนี้ผม เก็บแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ พริกนะ อันเนี้ยพริกปลูกเองครับ ปลูกเองได้กินเหมือนกัน ถ้าใครแบบว่ามีพื้นที่นะครับ ถ้าขยันก็ไม่ต้องซื้อเขา จริงๆ มีพื้นที่ปลูก หรือว่าใครอยู่คอนโดอยู่หออะไรพวกนี้ ปลูกใส่กระถางไว้ ก็ได้กินเหมือนกัน เชื่อผม เดี๋ยวก็จะเด็ดใบกะเพราไปใส่สักหน่อยหนึ่ง <coughs> ใบกะเพรานี่ก็ งามงามมันอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตัดเอา ประมาณนี้5 บาท ตลาดนัดนี่5 บาทนะเนี่ยประมาณนี้ ครับพอละ นี่พริก เก็บจากต้นนี้ไป มีต้นหน้าบ้านก็มีนะนี่มันก็ ยังเหลือ เม็ดอ่อนๆอยู่ครับ เดี๋ยวเอา นี่ก่อน ผักชีใบเลื่อย เด็ดเอาครับก็ เขาก็จะ ออกมาให้เรากินเรื่อยๆเลย ไม่ได้ขาดเลยครับ เนี่ยปลูกเองก็เป็นอย่างนี้เลย มะเขือหน้าบ้านก็งามนะ ทำซุปมะเขือไปทีแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำคลิป เอาแค่นี้พอ อันเนี้ย ไอ ใบชะพูครับเพื่อนบ้านให้มา แต่ว่าผมยังไม่ได้ลงดินนะอยู่ในกระถางอยู่เลยแต่ว่าก็ งามครับ นี่ต้นมะเขือโอ้ยงามงามงามเดี๋ยว โอ้มืด ไม่เอาดีกว่า นี่อีกต้นหนึ่งครับ ใบกะเพรา เขาบอกว่า เป็นดอกนี่ต้องตัดออกใช่ไหม โอเคจัดไป นี่ เป็นดอกก็ต้องตัดออก ให้เพื่อให้เขา แตก สวยงามครับก็นี่แหละ มืดๆหน่อยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอเมนูผมเลย เกือบจะเสร็จแล้วครับ มาชิมดูเมื่อกี้ ยังไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวใช่ไหม เจอนี่ จัดไป จวดจวด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ได้สดได้สดวันนี้ นี่ โอ้ยร้อน จัดไป ข้าวสวยอยู่ไหน บวกกันเข้าไปครับผม ร้อนๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมาทานด้วยกันครับ กำลังร้อนๆเลย จวดจัด ได้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ